ขนมจีนหมูกระจกเขียวหวานลูกชิ้นปลาแซลมอน และเขียวหวานของเราเขียวเป็นพิเศษ เคล็ดลับคืออะไรเดี๋ยวไปดูกัน ตัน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 วันนี้รสมือเมียอร่อยอีกแล้ว กับขนมจีนเขียวหวานลูกชิ้นปลาจัมโบ้แล้วก็ ปลาแซลมอนด้วยกินกับอันนี้ หมูกระจกและเขียวหวานของเราเขียวเป็นพิเศษ ใช้วิธีการเพิ่มสีตามธรรมชาติเคล็ดลับคืออะไรเดี๋ยวไปดูกัน ใส่เกลือเอาไว้แช่ผักไม่ให้ดำ ลูกชิ้นปลาจัมโบ้ แซลมอน กะทิ
พริกแกงเขียวหวาน ของน้ำใจเราชอบเพราะมันอร่อยแต่ว่ามันไม่ค่อยเขียว
ใส่เกลือให้มันสุกก่อน
ไม่ จริงๆอ่ะก็คือต้มให้มันสุกแล้วก็ใส่ลูกชิ้นทีหลังได้แต่ว่าวันนี้เรารู้สึกว่าเราจะไล่คาวลูกชิ้นมันตรงนี้ไป รู้สึกระแวง
หอมรสได้เลยนะ ใส่น้ำเข้าไป
ลดความเข้มข้นนิดนึง ที่เหลือจากวันก่อน ใส่แล้วก็กดให้เขาจมลงไป ในส่วนที่มันโผล่มามันจะดำ
ทำเพิ่มเนี่ยจะทำยังไงให้มันเขียว
แล้วค่ะ จริงถ้าจะให้ดีต้องปั่นให้มันเนียน
แซลมอน ใส่สีส้มไปด้วยส้มเขียว เขียวหวานลูกชิ้นปลาแซลมอน
ปลากายเป็นแซลมอน พริกลูกโดดขี้หนู
เขียวจริง เขียวมากเลย
ใส่หู
กินกับอันนี้ หมูกระจกหมูกระจกนี่คือซื้อเข้ามาไม่ได้ทำเอง กรอบมาก ถือว่าเป็นเขียวหวานที่เจ้มจนจริง ดู น้ำเจ้มจนมาก ชิ้นจัมโบ้ เทียบกันหน้าใหญ่จริง ชิมน้ำด้วย จนมากแล้วก็แซ่บจริง แซลมอน เผ็ดกับมะเขือก่อน อร่อยชอบฉ่ำๆ
วันนี้แกงเขียวหวานเราไม่ได้ทำให้มันแตกมันนะ
อ๋อ
ถ้ามันแตกมันมันจะลอยเป็นชั้นเลยสีน้ำมันก็จะลอย
อืม
แล้วก็น้ำมันมะพร้าวมันก็จะ จับตัวเป็นไข่ๆอ่ะ
อืม
แบบเวลาเรากินแกงเนื้ออย่างนั้นนะ
กินกับหมูจกอร่อยมาก แซลมอนก็เด็ดนะฮะ ฟินลูกชิ้นปลาจัมโบ้ ลูกโดด รสมือมีมือนี้ อร่อยโดนใจ ผู้กินกับ